วันละคำวันนี้ไม่ได้มีมาให้แค่คำเดียวเหมือนทุกๆครั้งนะคะ แต่เทศกาลพิเศษอย่างสงกรานต์ทั้งทีแคทมีมาฝากทั้งหมด แปด คำด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลวันสงกรานต์และจะมีคำว่าอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ และที่ทุกๆคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเสื้อลายดอกใช่ไหมคะ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของวันสงกรานต์คำศัพท์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า flowery shirt ลองฟังอีกครั้งนะคะ
Flowery shirt.
อ่า I'm wearing a flowery shirt ฉันเนี่ยกำลังใส่เสื้อลายดอกอยู่แล้วที่ทุกคนเห็นอยู่ สาม อย่างนี้นะคะ มากันทีละคำเลยค่ะ กระบอกฉีดน้ำเราเรียกว่า pipe gun ต่อไปปืนฉีดน้ำ water gun และสุดท้ายขันน้ำ water bowl. It will be really easy to buy pipe gun, water gun and water bowl during สงกรานต์มันง่ายมากที่จะหาซื้อกระบอกฉีดน้ำปืนฉีดน้ำแล้วก็ขันน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ การสาดน้ำใช้คำว่า splashing water ต่อไปค่ะ พระเจดีย์ทรายเรียกว่า sand pagoda ส่วนดินสอพองที่ใช้ทาหน้ากันเนี่ย เราเรียกว่า soft prepare chalk น้ำอบหอมๆนี่นะคะ ใช้คำว่า scented water การสรงน้ำพระเนี่ยนะคะ ใช้คำว่า sprinkle water onto a Buddha image ส่วนการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ เราจะใช้ว่า pour waters on an elder's hand แล้วนี่ก็คือคำศัพท์ทั้ง แปด คำที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และทุกๆคนชอบค่ะ แล้วแคทก็ขอใช้โอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดยาวๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เที่ยวให้สนุกค่ะ ที่สำคัญนะคะ Don't drive when you're drunk ห้ามเมาแล้วขับเด็ดขาดเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกันใหม่หลังจากวันปีใหม่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย